สวัสดีครับนักเรียนชิ้นงานในวันนี้นะครับเอ่อก็จะเป็นชิ้นงานที่ผู้เรียนจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนในการเอ่อสร้างสรรค์งานศิลปะบวกกับ ทักษะแล้วก็องค์ความรู้ในเรื่องของ เอ่อการทำงานต่างๆนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือ การออกแบบผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ โดยพูดถึงผลิตภัณฑ์ก่อน ผลิตภัณฑ์หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่อยู่ ล้อมรอบตัวเราที่นักเรียนใช้ ในชีวิตประจำวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเลย เสื้อผ้าหรือใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น โทรศัพท์มือถือ เครื่องมือเครื่องใช้กระเป๋ารองเท้าต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องเอ่อได้เคยใช้ต่างๆ อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เราจะมาดีไซน์ออกแบบอย่างไรให้มีความเอ่อตรงกับความต้องการ ในการใช้งานของเรานะครับ ถัดมาเราจะพูดถึงในเรื่องของการออกแบบนะครับ การออกแบบหมายถึงการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือปรับปรุงดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เออและมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปจากเดิม การถ่ายทอดรูปแบบจากความคิดออกมาเป็นผลงานที่ผู้อื่นสามารถมองเห็น รับรู้ หรือสัมผัสได้ ซึ่งการออกแบบครอบคลุมไปถึงในเรื่องของการออกแบบวัตถุ เอ่อระบบหรือเอ่อการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ เช่น การสื่อสารต่างๆนะครับ การออกแบบนั้นมีความจำเป็นที่ต้องพิจารณาด้านสุนทรียศาสตร์ ประโยชน์ใช้สอย หลักเศรษฐศาสตร์ และมุมมองสังคมการเมือง ทั้งในสิ่งที่ออกแบบและขั้นตอนการออกแบบ การออกแบบอาจจะเอ่อเกี่ยวข้องกับการค้นหาข้อมูลความคิด การทำแบบจำลอง การปรับแก้แบบเอ่อมีปฏิสัมพันธ์ หรือการรื้อแบบเอ่อสิ่งนั้นๆ มาสร้างสรรค์ใหม่นะครับ จากที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ ก็คือสรุปคือหลักการออกแบบเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือสร้างสิ่งที่มีอยู่เดิมให้ดีขึ้น โดยเอ่ออาศัยหลักในการออกแบบ จะคำนึงถึงหลักการต่างๆ เช่น ความสมดุล ช่องไฟ ทิศทาง การใช้ตัวอักษร สัดส่วนต่างๆ และอาจจะมีในเรื่องของการองค์ประกอบนำองค์ประกอบศิลป์เข้ามา เช่น ความเป็นเอกภาพ จังหวะหรือลีลาในการแบบสร้างสรรค์ แล้วก็การเลือกใช้วัสดุ หรือการใช้โทนสีให้น่าสนใจ และก็ลักษณะเด่นลักษณะด้อย ของการออกแบบแต่ละชิ้นงานนั้นๆนะครับ และอาจจะคำนึงถึงอิทธิพลที่มีต่อการออกแบบต่างๆ เช่น หน้าที่การใช้สอย ความสวยงามน่าใช้ ความสะดวกสบายในการใช้ ความปลอดภัย ความแข็งแรงราคา การใช้วัสดุหรือกรรมวิธีในการผลิตด้วยนะครับ โดยหัวข้อนักเรียนที่จะนำมาใช้ในการออกแบบนั่นก็คือสวนกุหลาบศึกษานะครับ ก็คือจะให้นักเรียนยึดในเรื่องของความเป็นสวนกุหลาบนนท์ของโรงเรียนเรา และนำหัวข้อตรงนั้นเนี่ย คำนึงถึง วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้สิ่งต่างๆที่นักเรียนได้ใช้ในชีวิตประจำวันในรั้วโรงเรียน เช่น กระเป๋านักเรียน เสื้อนักเรียน รองเท้านักเรียน ชุดว่ายน้ำ หรือในกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเช่น กิจกรรมล้างลาน กิจกรรมกีฬาสี แหวนรุ่น หนังสือรุ่น หรือสิ่งต่างๆที่มันมีความเป็นสวนกุหลาบของเรา นักเรียนลองหยิบจับและนำสิ่งที่ง่ายใกล้ตัว หรือสิ่งที่นักเรียนอยากจะใช้ออกแบบที่พัฒนาจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบเนี่ย ลองออกแบบมาดูให้มันเกิดความน่าสนใจตามหัวข้อแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ตามเนื้อหาที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ออกแบบลงบนกระดาษ เอ สาม นะครับ หนึ่งชิ้น เอ่อ มีคะแนน สิบ คะแนน ในหัวข้อสวนกุหลาบศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบ Product Design ในงานชิ้นนี้นะครับ โดยนักเรียนควรคำนึงถึงการออกแบบของนักเรียนในการนำเสนอผลงานนะครับ เช่น มุมซ้ายขวาบนล่างที่นักเรียนนำเสนอ จุดเด่นของชิ้นงาน นักเรียนจะทำอย่างไรให้ คุณครูหรือว่าเพื่อนที่พบเห็นชิ้นงานเนี่ยมีความเข้าใจในรูปแบบที่นักเรียนได้ออกแบบ สื่อความหมายได้ง่าย ชัดเจน ประโยชน์ใช้สอยต่างๆที่นักเรียนร่างแบบออกมาเนี่ยมีความ เหมาะสมอย่างชัดเจนนะครับสำหรับงานชิ้นนี้ แล้วก็คำนึงถึงความเป็นตัวเองของผู้เรียนด้วยละกัน จะทำอย่างไรให้มันมีความสนุกสนานหรือมีความเป็นตัวตน มุมมองของเราสไตล์ของเราสิ่งที่เราชอบสอดแทรกเข้าไปในความเป็นสวนกุหลาบของเราด้วยสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ก็ทำงานอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วกันนะครับ ในการคิดดีไซน์ออกแบบสร้างสรรค์หวังว่าจะมีความสนุกในการคิดไอเดียกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วที่นักเรียนได้ใช้อยู่ทุกวัน หรือนักเรียน คิดว่าบางสิ่งบางอย่างในโรงเรียนเราควรจะปรับปรุงหรือพัฒนาอย่างไรก็ขอให้ทำงานชิ้นนี้ในเรื่องการออกแบบอย่างสนุกสนานและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ